คุณรู้ไหมคะ ว่าคนญี่ปุ่นที่มีอายุยืนที่สุดในโลก มีความลับอย่างหนึ่งที่พวกเขาทำกันมาเกือบร้อยปี แค่ ห้า นาทีทุกเช้าก่อนเดินออกไปข้างนอก ไม่ใช่การกินอาหารพิเศษ ไม่ใช่ยาบำรุง แต่เป็นท่าเคลื่อนไหวง่ายๆ ที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า การเปิดหลอดเลือดทำให้ร่างกายตื่นตัว หัวใจพร้อม และปกป้องตัวเองจากหัวใจวายที่อาจเกิดขึ้นได้ หลายคนตื่นมาแล้วเดินออกกำลังกายทันที คิดว่าดีต่อสุขภาพ ซึ่งมันดีจริง ๆ นะคะ แต่ถ้าขาดขั้นตอนเล็กๆ นี้ ร่างกายอาจจะยังไม่พร้อม หลอดเลือดยังแข็ง กล้ามเนื้อยังเย็น และหัวใจต้องการเวลาสักนิดในการปรับตัวค่ะ วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทนากะ จะมาบอกว่าทำไม ห้า นาทีนี้ถึงสำคัญ และท่าง่ายๆ ห้า ท่าที่ทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องมีอุปกรณ์ทำได้ทั้งยืนและนั่ง เริ่มต้นได้ทันทีวันนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ หลายคนที่ฟังอยู่คงสงสัยว่าทำไมเรื่องการเดินตอนเช้าถึงต้องเตรียมตัวขนาดนี้ นุ่นเองก็เคยคิดว่าตื่นมาแล้วเดินเลยก็ได้นี่ แล้วทำไมตอนเช้าถึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังพิเศษล่ะคะ
สวัสดีครับคุณนุ่น และสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ประเด็นนี้น่าสนใจเลยนะครับ เรื่องการเตรียมร่างกายในตอนเช้า นี่เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ใช่ให้กลัว แต่ให้รู้จักดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีครับ ความจริงคือจากการศึกษาพบว่า ภาวะหัวใจวายเกิดขึ้นมากที่สุดในช่วง หก โมงเช้าถึง สิบ โมงเช้า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาก ให้ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่า เมื่อเราตื่นนอนตอนเช้า ร่างกายของเรากำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลินในร่างกายจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ฮอร์โมนเหล่านี้ทำหน้าที่ปลุกร่างกายให้ตื่นตัว แต่มันก็มีผลข้างเคียงด้วย มันทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือ ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า Morning Blood Pressure Surge หรือการพุ่งขึ้นของความดันโลหิตในตอนเช้า ซึ่งเป็นภาระพิเศษต่อหัวใจและหลอดเลือดครับ
โอ้ นี่หมายความว่าตอนที่เราตื่นมา หัวใจของเรากำลังทำงานหนักขึ้นทันทีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากเลยครับ และยังมีอีกหลายอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันด้วย สิ่งที่สองคือ หลังจากเรานอนทั้งคืนโดยไม่ได้ดื่มน้ำ เลือดในร่างกายจะข้นขึ้น เพราะร่างกายขาดน้ำเล็กน้อย เลือดที่ข้นขึ้นนี้ไหลได้ยากกว่าปกติ หัวใจต้องใช้แรงมากขึ้นในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกาย และที่น่าสนใจคือเกล็ดเลือดหรือที่เรียกว่า platelets ในช่วงเช้ามันจะมีความเหนียวและเกาะกลุ่มกันได้ง่ายกว่าช่วงเวลาอื่น นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดหัวใจครับ สิ่งที่ สาม ที่สำคัญมากคือ หลอดเลือดของเรา โดยเฉพาะหลอดเลือดแดงใหญ่ ในตอนเช้าจะมีความแข็งมากกว่าช่วงเวลาอื่นในวัน มันไม่ยืดหยุ่นเท่าที่ควร เหมือนกับสายยางที่วางทิ้งไว้ทั้งคืน ถ้าคุณดึงมันทันที มันอาจจะแตกได้ หลอดเลือดของเราก็เหมือนกัน ต้องการเวลาในการปรับตัวในการอุ่นเครื่องก่อนที่จะรับภาระการทำงานหนักครับ
อ๋อ นี่หมายความว่าตอนเช้าทุกอย่างในร่างกายเราเหมือนกำลังตื่นทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เลือดข้นขึ้น หลอดเลือดแข็งขึ้น แล้วกล้ามเนื้อและข้อต่อล่ะคะลุงหมอ มันก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณนุ่น กล้ามเนื้อของเราหลังจากนอนทั้งคืน มันจะเย็นและแข็งกว่าปกติ อุณหภูมิของกล้ามเนื้อลดลงในขณะที่เรานอน และเมื่ออุณหภูมิต่ำกล้ามเนื้อจะไม่ยืดหยุ่น เหมือนยางรัดที่ถูกแช่แข็ง ถ้าคุณดึงมันทันที มันก็จะขาดได้ง่าย ข้อต่อของเราก็เช่นกัน ของเหลวในข้อต่อที่เรียกว่า synovial fluid มันจะข้นขึ้นตอนเช้าทำให้ข้อต่อไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนตื่นนอนแล้วรู้สึกว่าตัวแข็งข้อฝืด ตอนนี้ลองนึกภาพนะครับ ร่างกายของคุณมีทั้งหัวใจที่ต้องทำงานหนักขึ้นทันที เลือดที่ข้นขึ้น หลอดเลือดที่แข็งขึ้น กล้ามเนื้อที่เย็นและแข็ง ข้อต่อที่ฝืด แล้วถ้าคุณตื่นมาแล้วออกแรงทันที ไม่ว่าจะเป็นเดินเร็ว ขึ้นบันได หรือออกกำลังกาย มันเหมือนกับการเหยียบคันเร่งรถยนต์ที่เพิ่งติดเครื่องใหม่ๆ โดยที่เครื่องยนต์ยังไม่อุ่น น้ำมันยังไม่ไหลเวียน มันสร้างภาระมหาศาลต่อระบบทั้งหมดครับ
นี่มันเหมือนกับบังคับร่างกายให้ทำงานหนักทันที ทั้งที่มันยังไม่พร้อมเลยใช่ไหมคะลุงหมอ
ถูกต้องแล้วครับ และนี่คือจุดสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ เมื่อคุณออกแรงทันทีโดยไม่ได้เตรียมร่างกาย หัวใจของคุณต้องสูบเลือดอย่างหนัก ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอีก และถ้าในหลอดเลือดหัวใจของคุณมีคราบไขมัน หรือที่เรียกว่าพลาคติดอยู่ การพุ่งขึ้นของความดันนี้อาจทำให้พลาคหลุดออกมาได้ เมื่อมันหลุดร่างกายจะพยายามซ่อมแซม โดยการสร้างลิ่มเลือดมาอุดตรงที่หลุด แต่บางครั้งลิ่มเลือดนี้กลับอุดหลอดเลือดทั้งเส้นทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ และนี่คือที่มาของภาวะหัวใจวายครับ นอกจากนี้เมื่อกล้ามเนื้อยังเย็นและไม่ได้เตรียมพร้อม การออกแรงทันทีอาจทำให้เส้นเอ็นฉีกขาด กล้ามเนื้อเกร็ง หรือข้อต่อบาดเจ็บได้ง่าย โดยเฉพาะในคนสูงอายุที่กล้ามเนื้อและข้อต่อไม่แข็งแรงเท่าสมัยหนุ่ม แต่ผมไม่ได้บอกเรื่องเหล่านี้เพื่อให้คุณกลัวนะครับ ผมบอกเพื่อให้คุณเข้าใจว่าร่างกายของเราทำงานอย่างไรและต้องการอะไร ความจริงคือมีวิธีง่ายๆมากที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อม แค่ ห้า นาทีก็สามารถเปลี่ยนจากสถานะยังไม่พร้อม เป็นพร้อมแล้วได้ครับ
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมร่างกายตอนเช้าถึงต้องเตรียมตัวก่อน และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนุ่นและลุงหมอหน่อยนะคะ แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักได้รับความรู้ดีๆไปด้วยกัน เดี๋ยวลุงหมอจะมาบอกวิธีง่ายๆ ที่ชาวญี่ปุ่นใช้กันมาเกือบร้อยปีให้ฟังต่อค่ะ
ลุงหมอคะ ตอนนี้นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงกำลังนั่งฟังแล้วคิดว่า โอเค รู้แล้วว่าตอนเช้าต้องระวัง แล้วเราจะทำยังไงดี วิธีที่ชาวญี่ปุ่นใช้กันมาเกือบร้อยปีนี่คืออะไรกันแน่คะ และที่สำคัญคือทำไมมันถึงช่วยได้จริง
ดีเลยครับคุณนุ่น วิธีนี้มีชื่อว่า Radio Taiso หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยก็คือ การออกกำลังกายตามวิทยุ มันเริ่มต้นในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองแปด เมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว รัฐบาลญี่ปุ่นพัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมาเป็น การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของชาติ เพื่อปรับปรุงสุขภาพของคนญี่ปุ่นทุกวัย และที่น่าทึ่งคือ จนถึงทุกวันนี้มีคนญี่ปุ่นกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ที่ยังคงทำ Radio Taiso อย่างสม่ำเสมอ ข้อมูลบอกว่าประมาณ เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนญี่ปุ่นรู้จักโปรแกรมนี้ครับ มันออกอากาศทุกเช้าทางสถานีโทรทัศน์ คุณจะเห็นคนญี่ปุ่นออกมารวมตัวกันในสวนสาธารณะ หน้าโรงเรียน หรือแม้แต่ในสำนักงาน เพื่อทำท่าเคลื่อนไหวง่ายๆ สิบสาม ท่า ตามจังหวะดนตรีเปียโนที่สดใส ใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น ไม่ยากไม่ซับซ้อน แต่ประสิทธิภาพดีมากครับ
แค่ สามถึงห้า นาทีเองเหรอคะ นุ่นเคยคิดว่าการอุ่นเครื่องที่ดีต้องใช้เวลานานกว่านี้เยอะ แต่ที่ลุงหมอบอกฟังดูเหมือนแค่เวลาสั้นๆ แบบนี้ก็พอแล้ว ลุงหมอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันทำงานยังไงถึงช่วยเตรียมร่างกายได้จริง
คำถามดีมากเลยครับ ให้ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่า Radio Taiso ทำงานยังไง เมื่อเราทำท่าเคลื่อนไหวเหล่านี้ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ อุณหภูมิของกล้ามเนื้อจะค่อยๆเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อที่อุ่นขึ้นจะยืดหยุ่นมากขึ้น เหมือนยางรัดที่เราอุ่นมันก่อน มันจะไม่แตกหรือขาดง่ายเมื่อเราดึง ข้อต่อของเราก็เช่นกัน การเคลื่อนไหวแบบนุ่มนวลเหล่านี้ ช่วยให้ของเหลวในข้อต่อไหลเวียนได้ดีขึ้น ข้อที่เคยฝืดตอนเช้าจะกลายเป็นลื่นไหลขึ้นครับ สิ่งที่สองที่สำคัญมากคือ Radio Taiso ช่วยกระตุ้นหัวใจของเราแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่การบังคับให้หัวใจทำงานหนักทันที แต่เป็นการค่อยๆเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจขึ้นอย่างสม่ำเสมอทำให้หัวใจมีเวลาในการปรับตัว เหมือนเราอุ่นเครื่องรถยนต์ก่อนออกเดินทางนั่นแหละครับ หัวใจที่ได้รับการอุ่นเครื่องจะสูบฉีดเลือดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการทำงานหนักทันที
อ๋อ นุ่นเข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเรากำลังบอกกับหัวใจว่า เตรียมตัวนะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว แทนที่จะบังคับให้มันทำงานหนักทันทีแบบฉับพลัน แล้วเรื่องเลือดที่ข้นขึ้นตอนเช้าที่ลุงหมอพูดถึงในตอนต้นล่ะคะ เรดิโอไทโซช่วยตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณนุ่น เมื่อเราทำเรดิโอไทโซท่าเคลื่อนไหวเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะไปที่กล้ามเนื้อและสมอง เลือดที่เคยข้นขึ้นหลังจากนอนทั้งคืน จะเริ่มไหลเวียนได้ดีขึ้น ออกซิเจนและสารอาหารจะถูกส่งไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่น่าสนใจคือ การวิจัยพบว่าการทำเรดิโอไทโซสม่ำเสมอ ช่วยลดความดันโลหิตในระยะยาวได้ด้วย เพราะมันช่วยให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นขึ้น ไม่แข็งเหมือนตอนเช้าที่เพิ่งตื่นนอน มีการศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาพบว่าปกติแล้วร่างกายของเราต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ในการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหลังจากตื่นนอน แต่เมื่อทำเรดิโอไทโซ เวลานี้จะถูกลดลงอย่างมาก เพราะการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองและกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายจึงพร้อมที่จะทำงานได้เร็วขึ้นมากครับ
โอ้โห สามชั่วโมงเลยเหรอคะ นี่ถ้านุ่นเข้าใจถูก หมายความว่าปกติเราตื่นเช้า หกโมง แล้วร่างกายจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนประมาณ เก้าโมงเช้า แต่ถ้าเราทำเรดิโอไทโซแค่ ห้า นาที ร่างกายจะพร้อมเร็วกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ นี่ถ้าคนที่ต้องทำงานตั้งแต่เช้า หรือต้องเดินออกกำลังกายตอนเช้า มันช่วยได้มากเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรดิโอไตโซแตกต่างจากการเดินออกกำลังกายทันที เมื่อคุณเดินโดยไม่ได้เตรียมร่างกาย หัวใจและหลอดเลือดของคุณต้องรับภาระหนักทันที แต่เมื่อคุณทำเรดิโอไตโซก่อน คุณกำลังเปิดหลอดเลือดทำให้มันยืดหยุ่น อุ่นเครื่องหัวใจ และเตรียมกล้ามเนื้อและข้อต่อให้พร้อม เหมือนคุณกำลังบอกกับร่างกายว่า เตรียมตัวนะ เดี๋ยวเราจะออกไปเดิน ร่างกายจะได้ไม่ช็อก ไม่ต้องปรับตัวกระทันหันครับ และที่สำคัญคือเรดิโอไตโซไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องหัวใจและหลอดเลือดอย่างเดียว มันยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อต่ออีกด้วย หลายคนที่ตื่นมาแล้วเดินทันที อาจจะรู้สึกปวดเข่า ปวดข้อเท้า หรือกล้ามเนื้อเกร็ง นั่นเป็นเพราะร่างกายยังไม่พร้อม แต่ถ้าทำเรดิโอไตโซก่อน ความเสี่ยงเหล่านี้จะลดลงอย่างมากครับ
ยิ่งฟังยิ่งทำให้นุ่นคิดว่า มันฟังดูเหมือนของขวัญที่คนญี่ปุ่นมอบให้กับร่างกายตัวเองทุกเช้าเลยค่ะ แค่ ห้า นาที แต่ได้ประโยชน์เยอะขนาดนี้ แล้วตอนนี้คนฟังหลายคนคงกำลังอยากรู้แล้วว่า โอเค เข้าใจแล้วว่ามันดีแค่ไหน แล้วเราจะเริ่มยังไง ยากไหม ต้องเตรียมอะไรบ้าง
ใช่เลยครับคุณนุ่น และนั่นคือสิ่งที่เราจะคุยกันต่อเลยครับ ผมจะบอกว่าเริ่มต้นง่ายแค่ไหน ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรทำได้ทั้งแบบยืนและนั่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูทีละท่าว่าทำยังไง ง่ายนิดเดียวครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ ห้า ท่าพื้นฐานของเรดิโอไทโซที่จะช่วยเปิดหลอดเลือด เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเดิน แต่ละท่าง่ายมาก จำง่าย ทำได้ทันทีครับ ท่าที่ หนึ่ง ยกแขนยืดขึ้นลง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ยืดให้เต็มที่ แล้วลดลงข้างลำตัว ทำ แปด ครั้งนะครับ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อไหล่ หลัง และกระดูกสันหลัง ถ้าทำแบบนั่งก็นั่งตัวตรง แล้วยกแขนขึ้นเหมือนกันครับ สิ่งสำคัญคือ หายใจเข้าตอนยกขึ้น หายใจออกตอนลดลง
ท่านี้ง่ายมากเลยค่ะ แค่ยกแขนขึ้นลง แล้วมันช่วยอะไรบ้างคะ
มันช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังแขนและไหล่ ยืดกล้ามเนื้อที่แข็งตึงจากการนอน และเตรียมส่วนบนของร่างกายให้พร้อมครับ เรามาต่อท่าที่ สอง กันเลย ท่าที่ สอง หมุนแขนเป็นวงกลม ยกแขนทั้งสองข้างออกด้านข้างให้ตรงไหล่ หมุนแขนเป็นวงกลมเล็กๆ ไปข้างหน้า สี่ รอบ แล้วหมุนกลับไปข้างหลัง สี่ รอบ อย่าหมุนแรงเกินไปให้นุ่มนวล ท่านี้ช่วยให้ข้อไหล่ลื่นไหล และเตรียมแขนให้พร้อมสำหรับการแกว่งตอนเดินครับ ท่าที่ สาม บิดลำตัวซ้ายขวา มือวางที่สะโพก บิดลำตัวไปทางซ้ายให้สุด กลับมากลาง แล้วบิดไปทางขวา ทำสลับข้างละสี่ครั้ง สะโพกอยู่กับที่ บิดแค่ลำตัวส่วนบน ท่านี้ช่วยให้กระดูกสันหลังยืดหยุ่น และเตรียมกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ท่านั่งก็นั่งตัวตรงแล้วบิดเหมือนกันครับ
ท่าบิดนี่รู้สึกถึงการยืดที่หลังชัดเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะหลังและสันหลังเป็นส่วนที่แข็งมากตอนเช้า ท่านี้ช่วยให้มันยืดหยุ่นขึ้น มาท่าที่ สี่ กัน ท่าที่ สี่ งอตัวไปข้างๆ ยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ งอตัวไปทางขวา รู้สึกถึงการยืดด้านซ้าย กลับมากลาง สลับข้าง ทำข้างละสี่ครั้ง ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว ช่วยให้หายใจได้เต็มปอด และทำให้หลอดเลือดด้านข้างยืดหยุ่นขึ้นครับ ท่าที่ ห้า ยกเข่าสลับขา มือวางที่สะโพก ยกเข่าขวาขึ้น ลดลง สลับยกเข่าซ้าย ทำสลับข้างละ แปด ครั้ง ถ้าทรงตัวไม่ได้ จับราวหรือกำแพงก็ได้ ถ้าทำแบบนั่งให้ยกเท้าขึ้นจากพื้นสลับกัน ท่านี้ช่วยกระตุ้นเลือดไหลเวียนในขา เตรียมกล้ามเนื้อต้นขาและข้อเข่า และฝึกการทรงตัวครับ
ครบแล้วค่ะ ห้า ท่า แต่ละท่าฟังแล้วจำได้ง่ายมาก ไม่ซับซ้อนเลย และถ้ารวมกันจริงๆ ใช้เวลาแค่ไหนคะน้องหมอ
ถ้าทำครบ ห้า ท่าแบบที่ผมบอก ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นครับ ไม่นานเลย แต่ได้ประโยชน์เยอะมาก ตอนนี้ผมอยากบอกเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เคล็ดลับแรกทำทุกเช้าในเวลาเดิม ร่างกายชอบความสม่ำเสมอ ถ้าคุณทำเวลา หก โมงทุกวัน ร่างกายจะปรับตัว และพร้อมรับการเคลื่อนไหวในเวลานั้น เคล็ดลับที่ สอง อย่ารีบ ทำช้าๆ มีสติ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของแต่ละส่วน อย่าคิดว่ามันเป็นงาน คิดว่ามันเป็นของขวัญที่คุณมอบให้ร่างกายตัวเอง เคล็ดลับที่ สาม หายใจเป็นจังหวะ อย่ากลั้นหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ มันจะช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น เคล็ดลับที่ สี่ ฟังร่างกายตัวเอง ถ้าท่าไหนเจ็บหรือไม่สบาย ลดความแรงลงหรือข้ามท่านั้นไป ไม่ต้องบังคับ สิ่งสำคัญคือการเคลื่อนไหวไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ และเคล็ดลับสุดท้าย ใจเย็น อย่าคาดหวังผลทันที ให้เวลาร่างกาย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น เคลื่อนไหวคล่องขึ้น และมีพลังมากขึ้นครับ
เคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความสม่ำเสมอกับการฟังร่างกายตัวเอง แล้วลุงหมอคะ ถ้าคนฟังอยากเห็นท่าเหล่านี้ชัดเจนมากขึ้น มีวิธีไหนบ้างคะ
มีครับ คุณสามารถค้นหา Radio Taiso หรือ Radio Taiso ใน YouTube จะเจอวิดีโอต้นฉบับจากญี่ปุ่นเยอะมาก ที่มีคนสาธิตท่าให้ดู หรือถ้าคุณติดตามช่องของเรา ก็จะมี Community Post ที่แชร์ลิงก์ที่เป็นประโยชน์ให้ แต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากังวลว่าจะทำไม่ถูก แค่เคลื่อนไหว แค่ทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะขอบคุณคุณเองครับ
ขอบคุณลุงหมอมาก ๆ ค่ะ ที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่าเกี่ยวกับการดูแลหัวใจตอนเช้า วันนี้นุ่นเองก็ได้เรียนรู้เรื่องที่ว่า ตอนเช้าไม่ใช่แค่ช่วงเวลาธรรมดา แต่เป็นช่วงที่ร่างกายต้องการความใส่ใจพิเศษ และที่สำคัญคือมีวิธีง่าย ๆ แค่ ห้า นาทีที่จะช่วยปกป้องเราได้
ขอบคุณคุณนุ่นที่ถามคำถามดีๆ ทำให้ผมได้อธิบายให้ชัดเจนครับ ผมอยากฝากให้ทุกคนจำไว้ว่า การดูแลหัวใจไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องของความรักที่เรามีต่อตัวเอง แค่ ห้า นาทีทุกเช้า คุณกำลังมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของคุณ คนญี่ปุ่นที่มีอายุยืนที่สุดในโลกทำเรดิโอไทโซมาเกือบร้อยปีแล้ว ไม่ใช่เพราะมันยาก แต่เพราะมันง่าย ไม่ใช่เพราะมันซับซ้อน แต่เพราะมันเรียบง่าย และที่สำคัญที่สุดคือมันได้ผลจริง วันนี้เองคุณสามารถเริ่มต้นได้แล้ว พรุ่งนี้เช้าตื่นมาดื่มน้ำทำเรดิโอไทโซ ห้า นาที แล้วค่อยเดิน คุณกำลังดูแลหัวใจของคุณอย่างดีที่สุดแล้วครับ
สำหรับทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าลองเริ่มต้น ห้า นาทีก่อนเดินดูนะคะ และถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดความรู้ดูแลสุขภาพอีกมากมาย มีหัวข้อไหนที่อยากให้เราทำ ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ